สวัสดีครับ จากเพจพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกนะครับ ผมครูบีหรือว่าอาจารย์บีนะครับ TeacherBeever นะครับ วันนี้เราจะมาพูดภาษาอังกฤษคำว่า นิยามความรักของคุณเป็นอย่างไรนะครับ พอดีอันนี้เป็นหนังสือเล่มเก่าเป็นภาษาไทยนะครับ ของคุณเต๋อฉันทวิชช์นะครับ ซึ่งก็หลายปีแล้วนะครับ เขามีคำถามก็ถามคุณเต๋อว่า นิยามความรักของคุณเป็นอย่างไรนะครับคำว่านิยามภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วก็ใช้คำว่า definition แต่ว่าสมมุติเราพูดคำว่า definition ไม่ได้ทำยังไงดีใช่ไหมฮะเวลาเราพูดภาษาอังกฤษโดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะต้องพูดคำตรงๆ หรือว่าเรามีภาษาไทยมาแถวหนึ่ง แล้วก็แปลเป็นตัวต่อตัว หรือว่าเราไปจำจากบทสนทนามาพูด ทั้งที่ใจเราไม่ได้อยากพูดแบบนั้น การพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกคือการพูดที่มีประเด็น แต่ว่าพูดได้หลากหลาย ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคนนั้น เวลาของคนคนนั้น สถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงเขารู้สึกอย่างไร ซึ่งไม่ได้เป๊ะไม่ได้แบบถูกแกมมา100%แต่ว่ามันมีความอิสระแล้วก็เป็นมนุษย์นะครับ สมมติยกตัวอย่างนะ นิยามความรักของคุณเป็นอย่างไร ถ้าเราคิดว่า definition ไม่ได้ ก็ใช้คำว่าเช่น can you explain me about your love เห็นไหม Can you explain me about your love คือคุณช่วยอธิบายความรักของคุณให้ฟังหน่อย หรือ yeah because love has many styles นะครับ ความรักก็มีหลาย styles and what about your style เห็นไหม style คือ style นะครับ หรือ my friend ก็ได้ สมมติคือว่า my friend ก่อน my friend he has a love like a rock I have a love like a pop dance and what about you tell me เห็นไหมเพื่อนผมมีความรักของเพื่อนผมมันเป็นลักษณะคล้ายๆ แบบเหมือนเป็นเหมือนร็อกๆหน่อยของผมเป็นเหมือน pop dance แล้วคุณเป็นแบบไหนนะครับ เห็นไหม definition ถ้าคุณไม่สามารถจะพูดได้ก็แบบนี้ก็ได้ พูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกนะครับ ที่เดียวในโลกนะครับ ถ้าคนไหนสนใจก็ลองไปดูในอยากรู้ว่าวิธีการทำยังไง จริงๆมีหลายวิธีการมากนะครับ ซึ่งมีทั้งที่มาภายนอกที่มาภายในแล้วก็เพาะไอเดียมี 10 ขั้นตอนนะครับ อยากรู้ให้ไปดูที่ MebMarket นะครับ MebMarket MEB นะครับ MARKET หรือว่าติดต่อมาที่ Line @TeacherBeever นะครับ ก็จะมีสามารถสั่งซื้อหนังสือเสียงได้นะครับ แล้วก็คนไหนสนใจก็สามารถเรียนคอร์สออนไลน์กับ Skillane ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอาจจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ซึ่งสอนละเอียดมากครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ